สวัสดีครับ วันนี้เสนอเมนูง่ายๆนะครับ แซนด์วิช กับอเมริกาโน่ ฉบับ คนจน <laughs> นะ อุปกรณ์ไม่พร้อมแต่เราก็พร้อมที่จะ ดัดแปลงนะครับสิ่งที่มีอยู่นะครับผม เรามี กาแฟบดกาแฟเม็ดกาแฟคั่วบดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราจะทำอเมริกาโน่เย็นนะครับ แล้วก็มีกระดาษกรองกาแฟ พร้อมกับ แก้วน้ำทรงกระบอก หนึ่งใบนะครับ ตามภาพเลยนะครับผม เติมน้ำร้อนลงไป ให้น้ำ ร้อนวิ่งผ่าน กาแฟบดนะครับ เราก็จะได้ กาแฟ ร้อนก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำเย็นนะ ระหว่างที่เราทำกาแฟเย็นเราก็มาทำแซนด์วิช ปลากระป๋องกันนะครับผม แซนด์วิชปลากระป๋องนะครับ ก็เป็นขนมปังยี่ห้อที่มีขายอยู่ทั่วไป ปลากระป๋องก็ตามภาพเลยครับเนาะเราไม่ได้มีสปอนเซอร์ นะ ตักเอาแค่พอดีนะครับ ได้ชิ้นปลาสักหนึ่งชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เอาขอน้ำซอสนิดนึงนะครับโอ้โหสองชิ้นเลย <laughs> นะ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแผ่นขนมปังนะครับ นะ วันนี้ขี้เกียจออกจากบ้านนะครับอาหารเที่ยงนะครับแต่กินตอนบ่ายๆตามด้วย ใบต้นหอมนะครับ นะ ชอบแบบความแบบ เต็มคำก็ใส่เยอะๆนะครับใส่ผักเยอะๆจริงๆอยากได้สลัดเนาะแต่ว่าไม่มีแล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ มีอะไรอีก ตามด้วยนี่เลยผักชีแล้วก็พริก แดงหนึ่งเม็ดนะครับนะ ไม่พอตามด้วยซีฟู้ดน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ใส่ช่องใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่กินมาสองวันแล้ว <laughs> นี่แค่นี้เราก็ได้แซนด์วิชแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ อเมริกาโน่เย็นครับ กาแฟที่เรา กรองเมื่อกี้นะครับนี่ ผ่านน้ำแข็งก็กลายเป็นอเมริกาโน่เย็นในทันที ไม่มีอะไรยากเลยครับ เมนูง่ายๆระหว่างวันนะครับผม เอาแค่ ก็อิ่มนะ อิ่มนะครับไม่ใช่ไม่อิ่มนะนี่ รสชาติปลากระป๋องมาเต็มซอส ซอสมะเขือเทศแล้วก็มี พริกมีน้ำจิ้มซีฟู้ดตัดเลี่ยน โคตรอร่อยเลย บอกให้ลองทำดูครับ <laughs>